Everybody was kung fu fighting. Those cats were fast as lightning. In fact, it was a little bit frightening. But they fought with expert timing.
ค่ะก็กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะคะ ช่วงนี้ใกล้หมดเวลาแล้วนะคะ ท่านผู้ชมท่านใดที่ยังไม่ได้โทรเข้ามารีบๆโทรเข้ามาค่ะ หรือว่าโทรมารายงานตัวสักนิดก็ยังดีนะคะ ที่เบอร์ค่ะ 02 ค่ะ 9349258 9 SMS นะคะ 4123456 MMS ค่ะ 4123703 ค่ะ
ดู
ค่ะ การมีเพศสัมพันธ์ต้องดูช่วงเวลา
SMS ไม่ต้องดูหรอกดูอารมณ์เนี่ยถ้าอารมณ์มัน
ด้วยหรือเปล่าครับ
อารมณ์เนี่ยมันมีอารมณ์เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละเพียงแต่ว่า
เสาไฟฟ้าก็ว่ากันไป
ไม่ เพียงแต่ว่าดูกาลเทศะให้เหมาะสม
อ๋อที่เหมือนที่คุณอาบอกว่าพาไปขึ้นเขาป่ะ
ไม่ใช่ว่านั่งกินข้าว ไม่ใช่ว่านั่งกินข้าวกันอยู่ดีๆพี่
เอากัน
เราไปทำอะไรกันไหมอย่างเงี้ยมันก็ต้องดูกาลเทศะแล้วทำไปก็เคี้ยวข้าวไปเคี้ยว
แล้วคุณอาล่ะคุณอาพาขึ้นเขาอะ แล้วคุณอาพาขึ้นเขาอะ
เอาไอ้นั่นมันภารกิจที่ ในสภาวะที่ว่า มันไม่มีทางที่จะเลี่ยงได้แล้วอ่ะ
โอ้เหตุการณ์มันบังคับ
มันจำเป็น
ค่ะ
นะในสิ่งเหล่านี้อ้าวครับ
ค่ะ
ยังโทรเข้ามาได้นะครับจะ คืนนี้จะไม่มีเลยสักสายหนึ่งเลยครับอยากจะรู้นัก
ค่ะ ค่ะ
แล้วท่านที่ชมอยู่แล้วครับจะทอดทิ้งผมหรือไงครับนะครับ
หรือไม่แน่นะคะคุณอาวันนี้แฟนคลับอาจจะไปงานสาวแม่กลอง
อ๋อยังเพราะว่า
ค่ะไม่เพราะว่าเมื่อวานนี้เขาฝากข่าวประชาสัมพันธ์ว่า
มันรู้
ให้ไปรวมตัวกันแล้ววันนี้จะไปฟังสวด
มันรวมตัวอะไรเขาเผารู้สึกจะเป็นวันจันทร์หน้าวันที่มันก็
ค่ะ
ทีนี้เราต้องยอมรับอยู่อย่างหนึ่งนะ
ค่ะ
อยากจะบอกนิดนึงว่า ในช่วงจังหวะที่เป็นตรุษจีนพอดีเนี่ยถ้าคนจีนเขาถือเนี่ยเขาไปไม่ได้
อืม
คือต้องเข้าใจตรงนี้
ค่ะ
คนมันเป็นการปีใหม่เป็นการตรุษจีนของคนจีนเนี่ย
ค่ะ
เขาจะต้องทำอะไรที่เป็นมงคล
อือฮึ
ก็เหมือนอย่างการเห็นไหมเราว่าไอ้ขึ้นปีใหม่ไทยอ่ะพอเวลาจะมีงานสวดศพหรือว่าเผาเขายังต้องเลื่อนไปอีก2
ค่ะ
วันเลยเพื่อให้มันหลุดจากวันนั้นไปด้วย
ค่ะ
แล้วไอ้นี่มันเป็นวันที่ ตั้งแต่เป็นวัน ตรุษจีนจริงๆเลยเนี่ยแต่บางคนเขาถือไง ถ้าบางคนถือเนี่ยมันก็โอเคละถ้าไม่ถือมันก็ไม่เป็นไร มันก็ต้องทำใจตรงนี้ด้วยต้องมองจุดนี้ด้วยนะแต่เราเรียนให้รู้แล้วครับว่า งานเผาศพของคุณแม่ของสาวแม่กองเนี่ยนะเขาเป็นวันจันทร์นะแต่วันจันทร์ก็เป็นชิวหยีละ
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นชิวอีกวันอาทิตย์
ค่ะ
ชิวหยีมันก็ยังเป็นวันที่เขายังถือกันอยู่นะ
ค่ะ
จริงๆแค่พูดคำหยาบยังไม่ได้เลย ถ้าตรุษจีนจริงๆอ่ะตรุษจีนตั้งแต่วันที่8
วันจันทร์นี้ใช่ไหมคะแล้ว
8 9 10 11 4 วันนี้
วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วนะคะวันนี้วัน
วันนี้วันที่6แล้วใช่ไหม6 หรือ7แล้วนะ
6 ค่ะ
มันไอไปมันไปได้ไปฟังสวดไปอะไรมันไปได้แต่ว่าในช่วงว่าแปะ
ค่ะ
วันที่10 11 12 13เนี่ยอันนี้เนี่ยคำหยาบยังพูดไม่ได้คำพูดอะไรยังไม่ได้เลยนะแต่งตัวต้องให้สวยให้หล่อข้ามกุจีนอะไรอันนั้นเป็นเรื่องหนึ่งไปครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่อง
ค่ะ
การไปพาทัวร์ไปที่ดำเนินวันนี้ คนดำเนินโทรจองเลยนะ
ค่ะ
ดำเนินเลยอ่ะโทรจองเลยบอกผมขับรถไปเองครับ
ค่ะ
เพราะว่าผมอยู่ดำเนินอ่ะโทรจองแล้วโทรจองแล้วชื่ออะไรอ่ะชื่ออะไรนะชื่อ
ค่ะ
<laughs> เฮิร์นเอิญอะไรนะ
เอาเรียกว่าหนุ่มลำเนินแล้วกัน
เฟิร์นอะไรหนุ่มดำเนินเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ต้องขอบคุณกับ แฟนคลับที่ดำเนินเราไม่อยากจะเอ่ยเขาก็ท่านเป็นอำนวยความสะดวกในเรื่องที่ไปพาไปรีสอร์ทพาไปอะไรนะเอากันเรียกว่าเฮียลิ้มกันแล้วกัน
ค่ะ
ป๋าลิ้มกันแล้วกันนะครับก็ท่านก็อำนวยเรื่อง อาหารเรื่องที่พักอะไรท่านพาไปนะก็ขอบคุณเมื่อวานนี้ไม่ได้พูดไปเพราะว่ามันพอดีฉุกละหุกแล้วแน่นอนนะครับวันที่23 24 กุมภานี้นะครับเปิดแล้วนะครับเปิดรับจองที่จะให้แฟนคลับเนี่ยได้ไปพบปะสังสรรค์ meeting กันนะครับเราจะไปวันที่23วันเสาร์
ค่ะ
แล้วก็ไปนอนค้างคืนหนึ่งที่สุขโชค เป็นรีสอร์ท กึ่ง โฮมสเตย์
ค่ะ
เป็นที่พักที่สวยงามแล้วก็เป็นอะไรต่างๆแล้วเราก็จะได้พบปะสังสรรค์นั่งพบปะนั่งพูดคุยกันแลกเปลี่ยนทัศนวิสัยซึ่งกันและกันแล้วก็แลกเปลี่ยนความรู้อะไรต่างๆแล้วก็ต่อยอดถึงการที่จะมีเพื่อนที่ดีต่อกันเพราะการไปครั้งนี้ไปเรียนรู้
ค่ะ
เพราะว่าถ้าจู่ๆแล้วบอกว่าผมเหงานะครับ ดิฉันเหงานะอยากมีเพื่อนแล้วจะหาเพื่อนที่ไหนล่ะในเมื่อไม่เคยเรียนรู้กันเลยไม่เคยรู้จักกันเลยตอนนี้โอกาสเปิดแล้วเปิดให้หลายๆท่านเนี่ยจะได้รับรู้ว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยท่านจะต้องทำอย่างไรใช่ไหมครับ แน่นอนครับ อาหาร5มื้อที่พักค่ารถทั้งหมดเนี่ยเบ็ดเสร็จเนี่ยน่าจะอยู่ที่
ค่ะ
1,800 บาท
ค่ะ
นะ 1,800 เราจะพาไป ตลาดน้ำดำเนินนะช่วงที่มีแล้วก็ไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมที่ราชบุรีที่โอ้โหสุดยอดเลยแล้วก็ถ้ำค้างคาวไปดูค้างคาวที่บินออกมาจากในถ้ำ
ค่ะ
เป็นร้อยร้อยล้านตัวเลย
ค่ะ
นะแล้วก็ยังมีพิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งตลาดน้ำอัมพวา
ค่ะ
เรียกว่าครบเซตเลยตรงนั้นเลยเอากันราชบุรีนี่
ค่ะ
ให้สนุกสนานไปเลยแล้วก็ให้นั่นไปเลยอ้าวพอดีมีโทรศัพท์เข้าเดี๋ยวขอรับโทรศัพท์นิดนึงก่อนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โหนี่
ค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้แต่มันไปคุยไปเรื่องเกย์ไปไง
<laughs>
สงสัยว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงกันเยอะนะสมาชิกเนี่ยได้รับความรู้ใหม่
ไม่ ถ้าเราไม่คุยตรงนี้นะคือทุกอย่างเราต้องเรียนรู้ให้มันหมดไงครับ เราต้องเรียนรู้หมดเพราะว่ามันเกี่ยวกับเรื่องเพศทั้งหมดเนี่ยเพราะปัจจุบันนี้มันพัฒนาแล้วนะมันไปกันไกลแล้วนะเราระวังตัวให้ดีเหอะตัวเราเองก็อย่าไป <laughs>
ก็มีความรู้ดีเหมือนกันนะ
ครับผม
บางทีอาจจะลองบ้าง
ไอ้นั่น
ประตูหลัง
ลอง
ค่ะ
เอ้า เพราะคุณเคยได้
เปล่าเราเคยพูดแต่พวกเกย์พวกผู้ชายเขาทำกัน่น่ะเรา
ใช
ค่ะ
ไม่เคยทำหรอกเพราะว่าภรรยาเราก็รับรู้ดีแล้วไม่เกี่ยวประตูหลังประตูแล้ว
ใช่ อ้าว แล้วเคยคิดไหมอ้าวถามจริงๆเลยนะเรากล้าพูดว่าคุณไม่มีชื่อไม่มีอะไรเอ่ยมานะเคยคิดไหมเคยคิดว่า
ไม่เคยนะไม่เคยนะ เพราะว่าเราเป็นคนอนามัยจัดไงอนามัยจัดมันคิดว่ามันสกปรกแล้วก็เลยไม่
อันนั้นจุดหนึ่งแต่อันนั้นจุดหนึ่งแต่เคยคิดไหมว่ามันต้องมีความแวบหนึ่งนะว่าเฮ้ยมันน่าจะอยากรู้อยากลองในความรู้สึกจริงๆต้องมีอ่ะ
ไอประตูหลัง
นะต้องมีแต่ไอ้ส่วนจะสกปรกหรืออนามัยจัดมาอีกเรื่องหนึ่งแต่ไอ้ความรู้สึกจริงๆของคนเราเนี่ยอารมณ์มันมีนะ มันก็ถ้าสมมติอ่ะเฮ้ย มีไหมมีเชื่อเหรอนะต้องคิดแหละแต่ว่าไม่ลองหรอกไม่ทำแต่ว่าคิดอ่ะมันต้องคิดเราเห็นอะไรที่เป็นตัวอย่างรับรู้อะไร เราก็ เอามาใส่ตัวแล้วล่ะแต่ว่าสมองเราต้องคิดแล้วว่าเฮ้ยมันเป็นไปยังไงมันดียังไงมันไม่ดียังไง
ค่ะ
เอางี้ดีกว่าผมถามคุณอย่างนี้ดีกว่า ในใจคุณน่ะมีความรู้สึกนึกคิดไหมว่า คุณมีความรู้สึกจริงๆว่า อยากจะรู้ว่า ไอ้เวลาที่ผู้ชายเนี่ยสอดใส่เข้าไปในช่องของผู้หญิงแล้วเนี่ย
ค่ะ
ผู้หญิงจะมีความรู้สึกอย่างไรคุณอยากรู้สึกอารมณ์นั้นไหม ใช่ไหมใช่ไหมคุณอยากรู้สึกจริงๆเถียงผมไม่ได้คุณอยากรู้สึกว่าเฮ้ย ถ้าใส่เข้าไปแล้วเนี่ยไอ้ผู้หญิงเนี่ย
อ้าวก็เช่นอย่างที่คุณกังฟูแนะนำไง บอกว่าอยากให้ผู้หญิงเขาชอบแล้วให้เขาขึ้นข้างบนแต่ภรรยาผมเขาไม่ยอมเลยเขาไม่ยอมขึ้น
ก็นี่ไงล่ะ ก็นี่ไงล่ะผู้หญิงก็เช่นกันนะ ผู้หญิงเขาก็มีความคิดเหมือนกันนะคิดว่า เขาอยากจะรู้สึกในอารมณ์ตรงที่เวลาของผู้ชายเนี่ยสอดใส่เข้ามาแล้วเนี่ยผู้ชายเนี่ยเขาเป็นยังไง
ค่ะ
มีอารมณ์คิดทั้งนั้นน่ะทุกคนมันคิดทั้งนั้นน่ะแต่ว่าทำหรือไม่ทำหรืออะไรต่างๆมันก็ขึ้นอยู่ที่ตรงนั้น เรียนรู้กันละครับแล้วขอบคุณที่อุตส่าห์โทรมานะครับนี่เป็นสายแรกเราก็แลกเปลี่ยนมีอะไรต้องโทรอีกนะครับ
ครับขอบคุณครับ ครับครับ
แล้วจะไปเที่ยวดำเนินกันไหมน่ะ ฮะ
ยังอยู่ครับยังอยู่
ยังชั่งใจอยู่นะยังชั่งใจอยู่อ้าวไม่เป็นไรครับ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 
เอาโอกาสหน้าโอกาสหน้า
ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ตอนนี้เปิดจองแล้วนะครับ ทางแพร่จองแล้วทางดำเนินก็จองแล้วนะทางชัยภูมิก็จองแล้วโทรกันเข้ามาแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้น ไอรายการนี้นะครับเราจะรับแค่35ท่านเท่านั้นนะครับเพราะว่าที่พักเราก็ล็อกเอาไว้แล้วว่า35ท่าน เพราะฉะนั้น ท่านจองได้เลยนะครับถ้าสนใจ สอบถามรายละเอียดหรือว่าจะสั่งจองที่เบอร์ผมนะครับ
ค่ะ
0863474847 เบอร์โทรผมนะครับจดเอาไว้เลยนะครับที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี่นะครับ จองเรื่องการที่จะไปดำเนินกันไปเที่ยวกันไปอะไรกันเบอร์นี้แหละครับ 0863474847 สอบถามรายละเอียดหรือว่าต้องการอะไรต่างๆเพิ่มเติมนะครับได้นะครับแต่กำหนดนะครับ35ท่านเต็มแล้ว ไม่รับแล้วนะครับเพราะถือว่านั่นแล้วสมาชิกเพศหญิงเพศชายจะอายุเท่าไหร่วัยเท่าไหร่ ท่านสนใจเชิญเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้เป็นการเปิดโอกาสให้แฟนคลับนะครับที่บ่นว่าเหงาไม่มีเพื่อนตอนนี้เปิดให้ท่านเฟ้นหาค้นหาเพื่อน
ค่ะ
ที่รู้ใจถูกใจของท่านแล้วนะครับตอนนี้ผมจัดทำให้แล้วสนนราคาแค่ 1,800 บาทนี่รวมค่าอาหารค่ารถค่าที่พัก ไม่มีกำไรนะครับไม่ได้กำไรเลยคิดแล้วจะขาดทุนซะด้วยซ้ำไปแต่ที่ทำเพื่อให้แฟนคลับได้มีโอกาสได้ไม่ต้องมาบ่นอีกว่าเหงาไม่ต้องไปบ่นว่าไม่มีเพื่อนอันนี้จัดเพื่อแฟนคลับจริงๆเลยนะครับแล้วน้องมิ้นก็การันตีในการที่จะทุกคนนะพอโทรศัพท์ถามมาแล้วจะต้องถามผมนะว่าน้องมิ้นไปด้วยไหมน้องมิ้นไปด้วยไหม
ค่ะ
ผมบอกต้องไปครับเพราะว่า ผมต้องบังคับไม่ไปเพราะว่าทุกคนก็อยากจะเจอน้องมิ้น
ค่ะ
แล้วถ้าน้องมิ้นไม่ไปแล้วนี่แล้วผม
<laughs>
มันก็ลำบากเหมือนกันเอาครับ
ค่ะ
คืนนี้นะครับเวลา
ค่ะก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วค่ะ
เราก็นะ ครับ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมรายการนี้ทั้ง SMS MMS อะไรทุกอย่างนะครับพรุ่งนี้เวลา
ค่ะ MMS ค่ะ
เช่นเคยนะครับ 5 ทุ่มครึ่งถึงเที่ยงคืนครึ่งเราจะต้องพบกันทุกคืนแล้วผมก็จะนำเอาสาระนำเอาข้อมูลน้องมิ้นก็ต้อง
ค่ะ ค่ะ
ไปค้นหาสาระข้อมูลเอามานำเสนอกันสำหรับคืนนี้ ก็ต้องกล่าวคำว่าราตรีสวัสดิ์นะครับ
ราตรีสวัสดิ์ค่ะ
นอนหลับฝันดีครับ
Funky Chinaman from funky Chinatown. They were chopping them up. They were chopping them down. It's an ancient Chinese art, and everybody knew their part. From a fainting to a slip fighting. Those kids were fast as lightning. In fact, it was a little bit frightening. But they fought with expert timing.